วันนี้เราก็ปิดร้านไวนะครับ ปิดร้านไวก็ มารับ แม่ย่านางกลับบ้านนะครับ ก็ต้อนรับสมาชิกใหม่นะครับ เจอกันครับโปรเจกต์ใหม่ คันนี้เปล่า <laughs> เนี่ยหัวลาก <laughs> ระวังร่นนะลูก
เดี๋ยว ชลา เน้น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 เลย
เจอกันนะครับโปรเจกต์ใหม่นะครับนู่นเจ้าของขับนู่นแหละ สัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
เออโอเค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 
เออชอบชอบระวังร่นลูกร่น
เอาแต่ว่าที่เขาซื้อมานั้นมันเป็นสิบน็อตแต่นี้แปดน็อตไม่ใช่หรอ
หืม แป๊บ
แต่แต่ยางตัวนั้นมันสิบไม่ใช่หรอ
เขาเอาแค่อย่างเลย
อ๋อเหรอ
เขาเขาให้แค่ยางเขาไม่ได้ให้กระทะแล้ว
กระทะน้าสวย
ไปไปว่าขาย
เออกระทะกระทะตัวน้าสวย
เหรอ เออ
บอกพี่ เปลี่ยน
ไม่เป็นไรแล้วกระทะเดี๋ยวเราก็
อ๋อมันก็ล้นเธอ
เปลี่ยน เฮ้ยยังไม่ต้องยังไม่ต้องงัดหรอกข้างนั้นนะเดี๋ยวเอากระทะอันนี้ใส่เลยดีกว่า
มันไม่มันไม่มีดอก
อืม เอากระทะชุบไส้ เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อนยิงทรายครับซีก่อน ก็มารับ สมาชิกนะครับกลับบ้านนะครับเป็นที่แน่นอนนะครับ แล้วก็ ปะเลินก็เดินทางไปรับห้างนะครับกับตู้ ก็ตู้ก็จะไปทำเป็นปีกนกนะครับเปิดปีกนะครับ เอาไว้ขายช่วง โรงงานน้ำตาลนะครับไปถึงก็ยิงปีกขึ้นเลยนะครับใช้ไฮดรอลิกยิง ตู้ก็ยาวสิบสามเมตร
อ๋อนี่ไฟท้าย
ต่อพิเศษนะครับเป็นสิบสามเมตร น่าจะเป็นสิบสี่เมตร
เออ
ต่อเป็นสิบสี่เมตร
ไฟอะไรเราต้องไปต่อใหม่หมดเนี่ย
ใช่ ไม่เป็นไรเราร้านไฟ
พอเรายังขู่กับไฟเราเราก็ต้องขู่กับไฟเขาที่
<laughs>
ทำข้ามมา ใช่ไหมครับ
ก็เจอกันนะครับเดี๋ยวติดตามชมตอนต่อไปนะครับสามซีซีนะครับอันนี้ เป็นสามซีซี
บี โฟร์ อันนี้ บี โฟร์
สามซีซี เมกา
อันนี้
วัยรุ่นทุนน้อย
อันนี้ก็จะเป็นเลทนะคะ
เดี๋ยวจัดส่งใหม่ครับอีกประมาณสักหนึ่งเดือนนะครับเจอกันใหม่นะครับจะลงใหม่ รับประกันว่าจำไม่ได้แน่นอนครับ ไปก่อนนะครับ เจ๊จ๋าบ๊ายบายหน่อยดิ
บ๊ายบาย เดี๋ยวรอดูตอนไปอยู่กับเรานะคะ ว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมั่ง แต่ตอนนี้เหมือนรถเขา เปลี่ยนมาทุกอย่างเลย
อ่ารถรถอ่าโดนยึดมา
ใช่ล้ออะไรก็ไม่แบบ ดอกหายอะไรหมดก็คือเราก็ต้องเอาไปทำใหม่หมดค่ะ
อ่า
แต่ใครจะตัดสดไปได้ก็ได้นะ
ก็เอาไปใช้ด้วยแล้วก็ถ้าขายได้ก็ขายนะครับ
<laughs> ใครสนใจเราปล่อยให้ได้ค่ะ แต่ถ้าว่าไม่ไม่มีใครสนใจเราก็จะเก็บไว้ใช้ ใช้อะไรไม่รู้แต่ว่าเอาไปจอดไว้หน้าร้านก่อน
อ่า อืม
ว่าเราจะเอาไปลากอะไรอะ
เอาไปขายอะไร
<laughs> เอาไปวิ่งขายอะไรนะคะ โปรเจกต์ต่อไป
แต่ว่าเล่นใช่ไหม ครับให้ลูกพี่เล่นนะ ให้ลูกพี่
ก็รถโดยรวมสวยครับเครื่องดี สีสวย หัวไม่เคยทำสีนะครับบางทั้งคันนะครับ ก็บ๊ายบายนะครับคลิปนี้